สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ ป้ายจราจรรู้หรือไม่ EP สี่ ป้ายให้รถสวนทางมาก่อน เฉพาะคนเดิน ช่องเดินรถจักรยานยนต์ ห้ามรถยนต์สามล้อ ช่องเดินรถประจำทาง ห้ามรถกว้างเกินกำหนด วงเวียน ห้ามจอดรถ ห้ามเลี้ยวซ้าย ห้ามกลับรถไปทางซ้าย จำกัดความเร็ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ